นะคะลูก จากนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นคอจีนตั้ง คล้ายกับตัวเมื่อกี้นะคะแต่ตัวนี้เราใช้วิธีวัดแล้วเอามาทำคอนะ ก็คือจุดหนึ่งอยู่ที่คอเดิมนะ1ถึง2 1ถึง2เท่ากับ3ถึง 3.5 ซม. 3ถึง4เท่ากับ 2.5 ซม. 5ถึง6เท่ากับ 0.5 ถึง 1 เซน แล้วก็โค้งจากจุด6ถึงจุด2มาจุด4ให้เป็นลักษณะโค้งๆเลยออกมาด้วย เป็นจุด7 4ถึง7แบ่งครึ่งเป็นจุด8วัด6 2 4 8ไม่ใช่หวยนะคะ วัดรอบคอจากจุด6ถึง2ถึง4ถึง8วัดแค่นี้ลูกถึงเลข8ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะทำตรงนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะเอานี้มาสร้างคอ